Everybody Makes Mistakes And Cause No One Can Be Perfect ตี4ตื่นมาส่งประประไปทํางานค่ะวันนี้ต้องเอาเงินให้ประประด้วยนะคะประประเขาจะใช้เงินครั้งละหมื่นเย็นค่ะพอหมดแล้วเราก็ค่อยให้เขาใหม่ค่ะ Because All We Ever Do Is Fight Oh And I Really Think It's Time We Say Goodbye ส่งปัะป้าเสร็จแล้วแต่วันนี้จะไม่ขึ้นไปนอนต่อนะคะเพราะว่าจะต้องทำงาน,นะคะ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันทำงานไม่เสร็จเริ่มจากการเคลียร์ของที่ประมูลได้เมื่อคืนนะคะแล้วก็ของที่สั่งต่างๆอีกค่ะ แล้วก็ถึงจะไปทำแพ็กของเช็คของค่ะ It hasn't this always been like this. Remember when like we love You were always there for And could talk for hours. Know what happened Oh, cause we bring each other down right now, and I don't even know why. You know, I really think it's time we say goodbye. Maybe I'm too bad up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna decide. พรุ่งนี้ลูกแมวตัวสุดท้ายของบ้านเราน้องฮาน่าจังเขาก็จะย้ายบ้านไปอยู่ที่โตเกียวแล้วนะคะก็บ้านเราจะไม่มีแมวเด็กไปสักพักหนึ่งเลยค่ะหนูเดี๋ยวตอนสิบโมงไปส่งที่รถไฟหลูกเดี๋ยวหนูไปเตรียมกระเป๋านะคะเลโอแล้วหนูมันเล่นดินเล่นหินอะไรกันตอนนี้ลูกฮะ You know I think we should say goodbye. Maybe I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Everybody makes mistakes Because no one can be perfect It was just one kiss but that don't justify it we so Because all we ever do is fight Oh and die Really think it's time we say goodbye โอเคีเนาะไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวเอโอเคจูจิสั่งจูนี่คุณนะครับแล้วมาเที่ยวใหม่ครับบ๊ายบายเหลือสองที่เนี้ยโอเคได้งั้นอ่านเลยครับ าหาเหลือแค่นี้หมดแล้วอ่าหมดแล้วหนูทำจนหมดแล้วค่ะอืมใช่อันนี้ทำเสร็จแล้วไงนี่ก็อ,อ๋อเหลือนิดหน่อยค่อยทำพวกนี้ก็ได้อเอาต้องทำอ,ทนนอะโอเคได้คบได้ไดครับครับ you know i really think it's time we said goodbye yeah. baby i'm too fed up with us i can't take no more screaming hurting each other's feelings maybe i'm just too tired to talk and you don't wanna decide it's better we leave it all behind วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวใกล้บ้านกันค่ะขับรถไปประมาณ5กิโลก็ถึงแล้วค่ะตอนนี้เรามาถึงที่ m ัง k ีเซ็นเตอค่ะเป็นสวนลิงนะคะค่าเข้านี่ผู้ใหญ่ประมาณ240บาท เด็กร้อยี่สิบค่ะแล้วก็เด็กเล็กก็แค่โอ้เก้าสิบาทถูกมากที่นี่นะคะมีมานานมากเลยคะ่ะตั้งแต่ปี1956โอ้ยกี่ปีแล้วเนี่ยนับไม่ท้วนเลย70็สิบหรอคะประมาณ ต้องบอกว่าไม่มีคนเลยค่ะนี่วันเสาร์นะคะเนี่ยคนน้อยมากถึงมากที่สุดเหมือนเป็นสวนของเราเดี๋ยวเราเข้าไปในตรงนี้ค่ะมันจะเป็นเหมือนเกาะนะคะแล้วก็ข้างในนั้นจะมีน้องกระรอกเอ้ยไม่ใช่กระรอกลิงอะลิงเข้าไปได้หรือเข้าได้ Baby, ตรงนั้นเนี่ยเขาแบบมีลูกด้วยเขาอุ้มลูกอยู่บนหลังอะ่ะอุ้ยลูกลงมากินข้าวกระยิลูกและแม่ในส่วนนี้นะคะเขาจะเป็นลิงกะระรอกค่ะที่แบบอยู่ตามต้นไม้ ในนี้ค่ะเป็นที่อยู่ของน้องลิงกระรอกนะคะก็คือว่ามันจะไม่มีกรงไม่มีอะไรเราสามารถดูได้อย่างใกล้ชิดเพียงแต่ว่าห้ามจับค่ะนี่น้องคนนึงมาเกาอะไรอยู่ข้างบนครับน่ารักจังเลยน้องจะตกไหมลูกน้องอยู่ข้างบนเนาะนี่น้องเขาเดินมาใกล้แล้ว น้องเขาหาอะไรกินอยู่หรอลูกน้องหาอะไรกินลูกฮะมีของกินไหมคะโหไม่มีเจอแต่ใบไม,ไม้โอ้ เจอของกินแล้วหรอลูก you know ตรงนี้คือลิงญี่ปุ่นค่ะมันจะแบบว่าดูมีความอ้อนออนวนๆนะเนี่ยขนาดหน้าร้อน<ช> <c oughs> ขนเต็มเลยแต่บอกไว้ว่ากลิ่นแอบเหม็น Can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna decide. It's better we leave it all behind. Everybody Makes Mistakes And Cause No One Can Be Perfect It Was Just One Kiss But That Don't c a u s e The f i g h t าเจ้าลิงหรอเหมือนแบบนี้มีใครสามตัวอยู่ตรงนั้นอะไรคือการมีคล้ายๆสารเจ้าลิงอยู่ในซนลิงนะคะงงมากน่ารักด้วยอ่ะ ตรงนี้ค่ะคือแบบเหมือนเป็นสะพานให้ลิงเดินได้เยอะมากเลยค่ะไปได้ไกลเลยแต่ลิงไม่มีสักตัวค่ะสงสัยร้อนแล้วแบบน้องเขาแบบอยู่ในบ้านกันไม่ออกมาในนี้ค่ะมีน้องลิงอยู่สามตัวแสดงว่าน้องเขาร้อนนะคะเขาเลยไม่ยอมออกมาแล้วดูชื่อน้องนะคะน้องคนนี้ชื่อว่าทุเรียนค่ะและนี่ชื่อมายุกับเมลอนก็าทำไมหนูชื่อทุเรียนนะลูก ตรงนั้นนะคะ่ะมันจะมีที่ให้เขาแบบเดินออกมาเนี้ยแต่สงสัยมันคงจะร้อนนะคะน้องเขาเลยแบบโอไม่อยากจะปีนป่ายอะไรตอนนี้ตรงนี้นะคะ่ะมีป้ายให้ระวังเหยียบอืลิงด้วยนะคะอันนี้น้องชนีค่ะโหน้องไม่ร้อนเหรอลูกอยู่ในเนี้ย can't I'm Baby no เรามาถึงที่ร้านกินข้าวอยู่ในสวนสวนลิงนี่นะคะและดูค่ะอาหาร <l ars> ก็คล้ายๆ <t ik> ที่อื่นคะ่ะยังไงก็มีคาเลกับทงกระสซือ See me walking out the door. It's better this way, you know, this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago. You know, I think we should say goodbye. <laughs> อาหารของนิ้น้ามาแล้วค่ะเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเขามีเซตเด็กคืออันเดียวข้าวแกงกะหรี่นะคะอันนี้ก็คืออูด้งแบบเย็นค่ะซึ่งอันนี้เป็นตัวลิงนะคะดูให้เป็นลิงค่ะของเลโอ ของน,นี้ขูก็เป็นอุด้งเย็นค่ะคือตอนเนี้ยหน้าร้อนเราก็ต้องกินอะไรเย็นๆแบบนี้ละคะ่ะแต่ก็ไม่พ้นอุด้งค่ะ I know what I did know what was wrong but I did it just to spite you Because all we ever do is fight Oh and I Really think it's time we say goodbye ส่วนของบีค่ะก็คือธงคัดสึเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามาคิดแล้วนะคะทำไมต้องเป็นธงคัตสึเพราะว่าอย่างอื่นมันคือพวกแบบอุด้งรามเมงแกงจรีคือไม่กินางกินแต่ธงคัตสึเ oh <my> ป็นก็เลยธงคัตสึ 's, s, better leave it, all behind. <S อันนี้ค่ะน้ำแข็งใสนะคะหน้าร้อนแล้วจะต้องกินน้ำแข็งใสแต่แบบรู้สึกไม่ค่อยคุ้มราคาเพราะอันเนี้ยส0่เยน120บาทได้แค่น้ำแข็งและน้ำหวานนิดนึงอะ่ะเออทำไมขายแพงจังอะ่ะ แล่กินยากหกตลอดแล้วดูเขาให้แบบที่ช้อนมาโอ้ยลำบากหกตลอดถึงแม่มาบอกแล้วโอ้ยนี่นะพยายามก็นะอย่าให้หกนะลูกโอ้โหมีมีมีแววหก อันนี้ค่ะคือผ้าเย็นนะคะเ,เลิตภแหละผ้าเช็ดหน้าแล้แบบเป็นเย็นระดับไอซเลยค่ะถ้าเช็ดอันนี้เข้าไปจะเหมือนกับทาแป้งเย็นค่ะเราก็ต้องเช็ดก่อนจะออกไปลุยความร้อนนะคะ You out door will walking see me walking out the door. a y o n m โอเคเดี๋ยเราจะเข้าไปในนี้กันนะลูกมังกี้พาร์คเซ็นเตอร์เป็นเหมือนกับน่าจะเป็นแนวๆ,นวๆพิพิธภัณฑ์เล็กๆค่ะหนูหนูแล้วดูสิตอนนี้เขามีเป็นแบบโครงกระดูกสักอย่างหนึ่งทำไมดูนะ่ากลัว เย็นชอบตรงความเย็นเนี่ยแหะนาะที่นี่เขาแบบมีลิงทับจะทุกชนิดเลยนะคะที่เป็นแบบตัวสตาฟเนะะี่ยค่ะอันนี้ค่ะมันเป็นเหมือนกับผลงานวาดรูปของเด็กประถมค่ะเขาก็เอามาสแสดงโชว์ที่นี่นะคะอุ้ยวาดกันเก่งจังเลยอะ่ะน่ารัก Just i know what i did was wrong but it's like i did it just to spite you because all we ever do is fight oh and i really think it's time we said goodbye baby i'm too fed up with us i can't take no more ามีเขียนว่าชิเซนโนมโดหรือก็หมายความว่าหน้าต่างของธรรมชาติค่ะ It hasn't always been like this เดี๋ยวมามมัดเข้าไปดูครับะอะไรน้องคนไหนคะน้องคนนี้เขามีความแปลกตรงที่จมูกหรือเปล่าจมูกเขาเป็นสีขาวแต่เขาก็น่ารักนะสังเกตน้องข้างบนนะคะเขาแบบ นอนบ้องแบวมากแล้วเหมือนแบบน่ารักสุดๆพักเช็ดต,ตัวก่อนค่ะเพราะว่ามันแบบเหนียวเนหนอะหนะแล้วก็ร้อนมากถ้าใช้ผ้าน,นี้เช็ดครับตัวจะแบบว่าแห้งสบายแล้วก็เย็นค่ะนี่นะก็เช็ดทั่วตัวนคะคะขาเข่าขเช็ดหมดเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูลิงค่ะอันนี้เขาเรียกลิงอะไรค่ะเรียกว่าโอกว่าอกลิงว่าอก You will see walking out the door. น้องคากินอะไรกันอยู่จ้ะลูกไม่รู้หากินอะไรกันอยู่ค่ะตามพื้นเนี่ย I've time done long know a ago say think Maybe should can't screaming more ลิงในนี้เขาห้ามจับนะคะเพราะว่าน้องเขาแบบว่าติดเชื้อโรคได้ง่ายค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีกลิ่นคนติดไปกับเขานะคะจะทําให้แบบเพื่อนรอไม่ให้เข้ากลุ่มด้วยค่ะหน้านี้นะคะก็คือลิงซิมปันซีค่ะ Everybody makes mistakes. แอฟริกาเซ็นเตอร์ค่ะในนี้น่าจะมีกอริลลาหรือเปล่าน,นี่ค่ะน้องกอริลลาตัวใหญ่มากแล้วก็ได้เห็นใกล้ชิดสุดๆไม่ต้องแย่งใครดูด้วยนะคะเพราะว่ามีแค่เราและกอริลลา

ซึ่งแปลว่าคนนะคะแล้วก็อันที่เป็นเส้นๆอันนี้ค่ะก็คือสายที่เขาใช้ให้ลิงที่เนี่ยค่ะได้นั่งนอนเล่นนะคะก็คืออันนี้แบบเดียวกันเลยเขาก็เอามาให้เราได้ลองบ้างเป็นไงคะนี่นะาสบายไหมนอนสบายไหมลูกไ,ไม่ีไม่เหรอ เโออันนี้กำลังจำลองเป็นลิงเหรอลูกหรืออะไรนี่ยน้องสองคนเนี้ยเขาชื่อว่าน้องลิงมีนมีนวดคราวแต่แบบทรงผมเขาก็เก่มากเลยอ่ะเขาเหมือนเป็นคนมาจากอินตอรเดียคนนี้ ในนี้เขาอยู่เหมือนกับว่าเป็นที่เตรียมอาหารหรือว่าน้องคนนี้เขาป่วยหรือเปล่าเอ๊สงสัยน้องที่อยู่ในนี้เขาต้องแบบอยู่ในห้องแอร์หรือเปล่านะคะเนี่ยมีแอร์ด้วยเปิดแอร์ด้วยอ่ะแสดงว่าเป็นพวกเด็กที่แบบไม่ไม่ไม่โอเคกับความร้อนหรือเปล่าอะยาวนท ago ลูกค้าแมวเอามาฝากจากโตเกียวค่ะแกะได้ลูกเดีย๋ยวลองชิมดูว่าเขาซื้ออะไรมาให้เป็นลูกค้าที่มารับน้องแฮร์รี่นะคะคือคนญี่ปุ่นอะ่ะเขาจะแบบว่าใครมาหานะคะ,ะต้องเอาของฝากมาทั้งนั้นที่เราอะ่ะเป็นคนเป็นคนขายแมวให้เขานะคะเขาเป็นลูกค้าเราแต่เขาก็แบบเอามาฝากตลอดทุกคนเลย อ้ขนมอะไรอชูการ์บัตเตอร์แซนด์วิชอ,อะไรมันเป็นรูปเหมือนกับต้นไม้ก็ไม่ใช่ก็ออกแนวเหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆขนมปังไหมคะเนี่ยขนมปังแบบน่าจันหวานแล้วก็มีครีมครีมอ,อันนี้คือรสละมุนอร่อยคะ่ะรสครีมก็อร่อยมากเลย ก็สมกับเป็นของฝากอะคะ่ะของฝากสไตล์เนี้ยจะอร่อยหมดเรโอไปพาฮันาจังลงมาอาบน้ำค่ะน่ารักอะ่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด u ับส r i b e ด้วยนะคะจ้าเน And you it's better we leave it all behind it hasn't all